ละครเรื่อง รหัสริษยา จบบริบูรณ์ เพียงชั่วข้ามคืนชีวิตของพาลัยเปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อพ่อและแม่เกิดอุบัติเหตุ ไฟลุกท่วมรถเสียชีวิตกระทันหัน ชีวิตที่เคยสุขสบายระดับเศรษฐี กลับกลายเป็นมีหนี้สินล้นพ้นตัว บ้านที่เคยอยู่ก็กลายเป็นของรสิกา น้องสาวต่างมารดาของแม่ และจันแจง ลูกติดของรสิกา โรงงานเหล็กธุรกิจใหญ่ของตระกูล ก็ถูกโอนหุ้นทั้งหมดไปเป็นของรสิกา พาลัยถูกถอดออกจากตำแหน่งผู้บริหาร กลายมาเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดา กินเงินเดือนคนหนึ่ง โดยมีมีนาเลขาส่วนตัวคนเดิม ที่ไม่ยอมย้ายออกไปไหน ยอมลดตำแหน่งลงมาเป็นพนักงานระดับเดียวกันกับพาลัย ธนา ทนายหนุ่มแฟนของพาลัย พยายามหาทางรื้อคดีของพ่อกับแม่พาลัย ขณะที่พาลัยยังคงงุนงงกับเรื่องร้ายและความเปลี่ยนแปลงที่ประดังเข้ามาพร้อมกัน ชนิดปรับตัวไม่ทัน จึงเชื่อคำสันนิษฐานของตำรวจโดยง่าย ว่าเป็นอุบัติเหตุ ไม่ติดใจเอาความใดๆกับใครทั้งสิ้น ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่พาลัยอายุได้ 12 ขวบ รสิกาจูงจันแจงซึ่งอยู่ในวัยเดียวกันกับพาลัยเข้ามาขออาศัยอยู่ด้วย คุณเพ็ญแขแม่ของพาลัยซึ่งเป็นพี่สาวต่างมารดาของรสิกา ก็อนุญาตโดยดี หลังจากที่รู้จากปากของรสิกาว่ากำลังลำบากมาก สามีตายและหมดหนทางไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมารสิกากับจันแจงจึงอยู่ในคฤหาสน์หลังงามของครอบครัวพาลัย ในฐานะผู้อาศัยอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวตลอดมา พาลัยและคุณเพ็ญแขมักจะแบ่งปันสิ่งของใช้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ของเล่นและอื่นๆ ให้สองแม่ลูกเสมอ ไม่รู้เลยว่าภายใต้ท่าทีที่อ่อนน้อมซาบซึ้งในบุญคุณ ที่รสิกากับจันแจงแสดงออกมานั้น แฝงด้วยความชิงชัง การกระทำของพาลัยกับคุณเพ็ญแข คือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ของที่ให้คือของเหลือเดน ไม่ต่างจากเศษเดนความรัก ที่รสิกาเคยได้รับจากผู้เป็นพ่อ ซึ่งมีแม่ของเพ็ญแขเป็นเมียหลวงอยู่ก่อนแล้ว แม้แต่ในวันที่พ่อจากไป ก็ไม่ทิ้งสิ่งใดให้รสิกากับแม่เลย ทรัพย์สมบัติมากมายของพ่อตกเป็นของเมียหลวงทั้งหมด ทำให้แม่ของรสิกาตรอมใจตายตามพ่อไปอีกคน ความแค้นครั้งนั้นไม่เคยลบเลือนจากใจรสิกา เพียงแต่รอวันทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างของเพ็ญแขที่ต้องเป็นของรสิกาเท่านั้น จันแจงเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวหน้าตาสวย กิริยาท่าทางนุ่มนวลอ่อนโยน เป็นกุลสตรี มีวิชาความรู้ เรียนจบมหาวิทยาลัยระดับเกียรตินิยม จึงมีผู้ชายเข้ามาชอบพอมากมาย แต่คนเดียวที่จันแจงคบหาด้วยอย่างจริงใจ นั่นคือศิวา นักธุรกิจหนุ่มที่พบกันในงานสมาคมเพื่อการกุศล ซึ่งคุณดารณี แม่ของศิวาเป็นประธานเพียงครั้งแรก ที่คุณดารณีเห็นจันแจง ก็รู้สึกถูกชะตา อยากได้มาเป็นลูกสะใภ้จึงจัดแจงจับคู่ให้กับศิวา ศิวาไม่อยากขัดใจแม่ จึงคบหากับจันแจงไปตามเรื่อง รอวันให้ดารณีหายเห่อไปเองเหมือนกัน รายก่อนๆที่คุณดารณีเพียรหามาแนะนำให้ศิวา จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีโอกาสไปส่งจันแจงที่บ้าน และได้พบกับพาลัย ทั้งพาลัยกับศิวาต่างรู้สึกถูกชะตากันอย่างเงียบๆ ท่าทีตรงไปตรงมา พูดจาขวานผ่าซากของพาลัย ถูกใจศิวาเป็นที่สุด แต่ก็แสดงออกไม่ได้ เช่นเดียวกับพาลัยที่เห็นว่าความกระล่อนเจ้าชู้ของศิวา เป็นสิ่งที่น่าค้นหา แต่ไม่เหมาะกับผู้หญิงอ่อนต่อโลกอย่างจันแจง พาลัยจึงเตือนจันแจงด้วยความหวังดี จันแจงขอบคุณที่พาลัยเป็นห่วงเป็นใย แต่ภายในใจนั้นแสนชิงชังพาลัยที่พูดคุยโต้ตอบกับศิวาอย่างจัดจ้าน เกินงาม ข้ามหน้าจันแจง ความอาฆาตแค้นของรสิกาและจันแจงเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด เมื่อรสิกากับจันแจงวางแผนชั่ว ปลอมลายเซ็นคุณมารุตพ่อของพาลัย เซ็นโอนกรรมสิทธิ์บ้านและที่ดินอีกมากมาย อีกทั้งโรงงานเหล็กธุรกิจใหญ่ของตระกูลให้รสิกา ก่อนจะจัดฉากให้คุณมารุตกับคุณเพ็ญแขเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วไฟไหม้ลุก แล้วตายคาที่ทั้งคู่ ชีวิตของพาลัยจึงเดินมาถึงจุดสิ้นสุดที่สิ้นเนื้อประดาตัว โดยไม่รู้ตัวในชั่วข้ามคืน บ้านที่ดิน ธุรกิจของพ่อแม่ของพาลัยถูกรสิกาครอบครองจนเกลี้ยง พาลัยเพิ่งรู้ว่ามารุตติดหนี้ธุรกิจมากมายจึงต้องกู้หนี้ยืมสินจากรสิกา ซึ่งเวลานั้นทำธุรกิจพัฒนาที่ดินจนประสบความสำเร็จใหญ่โต สุดท้ายธุรกิจของมารุตไปไม่รอด จึงเซ็นขายหุ้นทั้งหมดให้รสิกาแทนการใช้หนี้ แต่นั่นก็ยังไม่ครบจำนวนเงินที่มารุตติดค้างกับรสิกา พาลัยจำใจแบกเงินสดก้อนสุดท้ายของพ่อกับแม่ให้รสิกา ชีวิตของพาลัยในแต่ละวันผ่านไปอย่างยากเย็น จากที่ไม่เคยเข้าออฟฟิศ นอกจากต้องเซ็นเอกสาร ก็กลายเป็นว่าต้องเข้าทำงานทุกวัน เพื่อเงินเดือนอันน้อยนิด และไม่อาจตัดใจจากธุรกิจของครอบครัวได้ ฝ่ายมีนาที่ยังจงรักภักดีต่อพาลัย ก็คอยช่วยสอนงานให้ แต่ก็ผ่านไปอย่างกระท่อนกระแท่น เพราะถูกโขกสับกลั่นแกล้งจากพนักงานในบริษัทที่เคยเป็นลูกน้อง แต่บัดนี้กลายเป็นคนของจันแจงที่เข้าไปนั่งเป็นผู้บริหารแทนพาลัย ห้องนอนที่เคยใช้มาตั้งแต่จำความได้ ก็ถูกจันแจงยึดไป และไล่ให้พาลัยไปนอนอยู่ห้องรับแขก เรียกว่าสิ่งของนอกกายใดๆ ที่เคยเป็นของพาลัยบัดนี้ไม่เหลือแล้วทั้งสิ้น รสิกากับจันแจงเผยธาตุแท้ให้เห็น กริยาที่เคยอ่อนน้อมถ่อมตน กลายเป็นความเชือดเฉือน ทำร้ายพาลัยทั้งจิตใจและร่างกาย พาลัยได้แต่อดทนอยู่ไปวันๆ เพราะไม่อาจตัดใจจากคฤหาสน์อันเต็มไปด้วยความทรงจำของพ่อกับแม่ได้ แม้แป้ง สาวใช้ผู้จงรักภักดีอีกคนของพาลัย จะอ้อนวอนเพียงใดก็ตาม จนกระทั่งพาลัยรู้ความจริงเข้าโดยบังเอิญว่ารสิกากับจันแจง เข้ามาในครอบครัวของพาลัยก็เพื่อแก้แค้น และทวงสมบัติคืน และสามีของรสิกาก็ไม่ได้ถูกรถชนตาย หากแต่ถูกรสิกาฆ่าตาย พาลัยอดทนอยู่กับรสิกาด้วยความสยดสยอง เชื่อแน่นอนว่ารสิกาเป็นคนฆ่าพ่อกับแม่ จึงแสร้งทำเป็นอ่อนข้อให้กับรสิกา จนรสิกาตายใจ พาลัยลงทุนเปลืองตัวยั่วยวนมอมยาประเมิน สามีหนุ่มของรสิกา จนล้วงความลับว่ารสิกาเป็นคนวางแผนฆ่าพ่อกับแม่ของเธอ แต่นั่นก็เป็นแค่คำพูดของคนขาดสติ ไม่สามารถเอามาเป็นหลักฐานเอาผิดรสิกาได้ พาลัยให้คำมั่นสัญญากับวิญญาณพ่อกับแม่ว่า แม้จะลากคอรสิกามาเข้าคุกไม่ได้ แต่พาลัยจะแก้แค้นรสิกาอย่างสาสม จะทำให้รสิกากลับไปนอนข้างถนนเหมือนเดิมเมื่อ 15 ปีก่อนให้ได้ ขณะที่พาลัยต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตาอันโหดร้าย ธนาก็พบกับเรื่องร้ายไม่น้อยไปกว่ากัน เมื่อทนายวัลลภพ่อของธนาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ธนารู้ดีว่าเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับพ่อ และบุคคลที่น่าสงสัยที่สุดก็คือหมอสุรศักดิ์พ่อของศิวา ซึ่งมีเรื่องขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นต่างจังหวัดมาอย่างต่อเนื่อง ธนาค้นประวัติหมอสุรศักดิ์อย่างหนักหน่วง จนพบเข้ากับประวัติการทำธุรกิจมืดมากมาย ความกว้างขวางใหญ่โตของหมอสรศักดิ์ทำให้ธนาต้องทำงานอย่างรอบคอบ เขาต้องการหลักฐานที่ชัดเจนและมากพอที่จะมัดตัวสรศักดิ์เข้าคุกทันที ไม่ใช่การได้รับการประกันตัวแล้วหนีออกนอกประเทศอย่างที่เคยเกิดขึ้นให้เห็นมากมายในคดีของผู้มีอิทธิพล ธนาเก็บหลักฐานธุรกิจมืดของสรศักดิ์ทั้งการเปิดคลินิก ทำแท้งเถื่อน การตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีจ้างวานฆ่า อีกทั้งการค้ายาเถื่อนหมดอายุไว้ในอินเทอร์เน็ต และอีกทั้งสองต้องใช้รหัสผ่าน พาลัยมองเห็นประโยชน์ของหลักฐานเหล่านั้น ไกลไปกว่าการเอาผิดสรศักดิ์ มันคือขุมทรัพย์ที่ใช้เรียกคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกรสิกาโกงไปให้กลับคืนมา และเอาผิดรสิกาที่ฆ่าพ่อกับแม่ของพาลัยได้ พาลัยสุ่มพิมพ์ password เพียงครั้งเดียวก็เข้าสู่ account ที่ธนาเก็บหลักฐานไว้ในอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดาย ธนาก็คือธนา คนซื่อเสมอต้นเสมอปลายของพาลัย เขาตั้งรหัสนั้นจากวันเดือนปีเกิดของพาลัย พาลัยก๊อปปี้หลักฐานทุกอย่างจากบัญชีของธนาไปสร้างบัญชีใหม่ของพาลัย เงินเท่านั้นที่จะช่วยให้พาลัยเอาทุกอย่างคืนจากรสิกาได้ ความกดดันที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของพาลัย พาลัยตัดสินใจนัดดินเนอร์หรูกับศิวา ท่ามกลางความประหลาดใจของศิวา พาลัยเข้าเรื่องทันทีด้วยการพูดถึงสรศักดิ์พ่อของศิวาว่าไม่ได้ดีงามอย่างที่สร้างภาพหลอกลวงสังคมตลอดมา พาไลมีหลักฐานการทำผิดของสรศักดิ์มากมาย ที่ตั้งใจจะเปิดเผยให้สังคมรับรู้ ศิวาปกป้องพ่อด้วยการจดทะเบียนสมรสเงียบๆกับพาไลและให้เงินพาไลตามแต่พาไลต้องการ ซึ่งพาไลกล้ารับปากว่าจำนวนเงินนั้นไม่เหลือบ่ากว่าแรงศิวา พาไลไม่ได้มาปล้นศิวา แต่มันคือเงินที่ซื้ออิสรภาพให้กับพ่อของศิวา เมื่อพาไลทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จ พาไลจะบอกรหัสเซฟที่เก็บหลักฐานตัวจริง พร้อมกับการหย่า การจดทะเบียนสมรสจะเป็นเพียงแค่เครื่องมือผูกมัดว่าศิวาจะไม่ผิดเงื่อนไข พาไลจะฟ้องเรียกค่าเสียหายทันที ที่ศิวาไม่ให้เงินพาไล พาไลยืนยันว่าไม่ได้ต้องการสิ่งใดไป มากกว่าเงิน ยิ่งงานของพาไลสำเร็จเร็วเท่าไหร่ ศิวาก็จะได้ช่วยพ่อของตัวเองได้เร็วเท่านั้นเช่นกัน
ศิวาฟังพาลัยพูดยาวราวกับรัวกระสุนใส่ แล้วตอบพาลัยด้วยความรู้สึกสะอิดสะเอียน ที่พาลัยจนตรอก กระทั่งตั้งตัวเป็นโจร แต่งตั้งเรื่องเหลวไหลแบล็กเมลเพื่อหาเงิน น่าเสียดายที่ศิวาเคยอยู่ข้างพาลัย ยามที่ใครๆต่างซุบซิบนินทาว่า ครอบครัวของพาลัยล้มละลาย เพราะผีพนัน แต่เวลานี้พาลัยไม่ต่างจากขยะที่ไร้ราคา พาลัยไม่สะทกสะท้านกับคำด่าว่าของศิวา กลับยิ้มรับคำพูดของศิวา และทิ้งท้ายสั้นๆว่า เหลวไหลหรือไม่เหลวไหล ศิวาจะได้รู้แน่ในไม่กี่อึดใจ บนเว็บไซต์บนหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง มีการขุดคุยเรื่องขบวนการทำแท้งเถื่อน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พาลัยส่งรหัสเข้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งให้กับศิวา ศิวากดรหัสตามที่ได้มา แล้วเจอภาพข่าวของสรศักดิ์กับคลินิกเมื่อ 30 ปีก่อน สรศักดิ์ตกเป็นข่าวว่าเปิดคลินิกทำแท้งเถื่อน มีภาพเด็กในถุงดำ ภาพอุจาดตา ศิวาช็อกกับสิ่งที่เห็น พาลัยพร้อมจะเปิดการเข้าถึงภาพข่าวนั้นเป็นสาธารณะ ให้นักข่าวเข้าขุดคุยได้ทันที ถ้าศิวายังดื้อดึงว่าเรื่องเสียหายของสรศักดิ์เป็นเรื่องเหลวไหล
ศิวาโยนซองเงินสดก้อนโตให้พาไล พาไลผลักซองนั้นทิ้งอย่างไม่แยแส และยืนยันเงื่อนไขเดิม ศิวาแสนชิงชังพาไล บัดนี้กลายร่างเป็นแม่มด ไม่เหลือเค้าผู้หญิงที่น่าสนใจ หรือน่าเห็นใจสำหรับศิวาอีกต่อไป พาไลให้เวลาศิวาอีกเพียง1 วัน ไม่อย่างนั้นแฟ้มภาพและข้อมูลที่เหลือเป็นสิบดังที่ศิวาเห็นว่ามีไอคอนล็อกอยู่จะถูกเปิดออกทั้งหมด
โชคเหมือนเข้าข้างพาลัยเมื่อคุณดารณีแม่ของศิวาเกิดโรคหัวใจกำเริบกระทันหัน ศิวาต้องทำทุกอย่างให้อาการของแม่ไม่ทรุดลงกว่าเดิม พาลัยส่งรหัสให้ศิวาอีก คราวนี้เป็นรูปสรศักดิ์กับนักศึกษาแพทย์สาวมากหน้าหลายตาที่สรศักดิ์แอบคบหาด้วย ศิวาถึงกับสะท้านไปทั้งร่าง ตัดสินใจยอมจดทะเบียนสมรสกับพาลัยและหวังจะตลบหลังเอาคืนพาลัยให้สาสม
การจดทะเบียนสมรสเป็นไปอย่างเงียบๆ ศิวาทวงรหัสที่เหลือ พาไลไม่อยากทำร้ายศิวาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ และไม่ต้องการให้กระทบถึงคดีการตายของวัลลภพ่อของธนา ไม่ว่าศิวาจะขู่หรือบังคับอย่างไร พาลัยก็ไม่ให้รหัส ศิวายิ่งมั่นใจว่ามีอะไรมากที่ศิวาจำเป็นต้องรู้เพื่อช่วยสรศักดิ์ จึงขู่ทั้งบังคับกระทั่งลอบเข้าห้องนอนของพาลัยแล้วล็อกห้อง
ไม่ให้พาลัยเข้าได้ต่อหน้าต่อตาพาลัย โดยที่พาลัยไม่ทันตั้งตัว ศิวาค้นคอมพิวเตอร์ของพาลัย จนเจอภาพข่าวการร้องเรียนยาที่นำเข้าโดยบริษัทของสรศักดิ์เมื่อ10 ปีก่อน พาลัยเจ็บใจที่เสียรู้ศิวา
ศิวากล้ำกลืนสืบค้นข้อมูลการค้ายาเถื่อนหมดอายุของสรศักดิ์แล้วรู้ว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง ก็มาคาดคั้นกับพาลัยว่าต้องการจะทำอะไรพ่อของศิวากันแน่ พาลัยเลี่ยงที่จะโยงไปถึงธนา ก็ออกรับไปเองว่าต้องการทำลายสรศักดิ์ที่ทำชั่วกับชีวิตคนมากมาย ศิวาทุ่มเถียงกับพาลัยว่าวิธีที่พาลัยทำนั้นเลวยิ่งกว่า บ้านเมืองมีกฎหมาย ถ้าพาลัยรักความถูกต้องจริง ต้องแจ้งตำรวจ ไม่เอาจุดดำมืดของคนมาเป็นเครื่องมือหาเงินแบบนี้ พาลัยหน้าชาที่ถูกด่าฟรี ทั้งที่ปกป้องความรู้สึกของศิวา ศิวาก็ฉุนขาด เล่นงานศิวากลับด้วยการขู่ว่ามีภาพลับของศิวาด้วยเช่นกัน
เป็นรูปติดเรท ถ้าอยากให้ทั้งโลกได้เห็นก็เชิญด่าพาลัยให้โมโหเยอะๆ แล้วพาลัยจะจัดนิทรรศการภาพนูดผู้ชายที่ไม่มีอะไรน่ามองอย่างศิวา ให้หนำใจ ศิวาเงียบลงได้ทันที แต่ยังแค้นพาลัยหนักขึ้น พาลัยกับศิวาใช้ชีวิตผัวเมียกำมะลออยู่ด้วยกัน แบบที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครไว้ใจใคร ศิวาเหยียดหยามพาลัยที่กุมรหัสไว้ ท่ามกลางความเป็นความตายของศิวา พาลัยไม่แยแส เพราะเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม หากสรศักดิ์บริสุทธิ์จริง ในทุกเรื่อง กรรมดีจะช่วยปกป้องสรศักดิ์เอง ไม่ใช่รหัสจากพาลัย สิ่งที่ศิวาควรทำคืออยู่เฉยๆ รอวันที่พาลัยเสร็จสิ้นภารกิจ พาลัยจะให้ทุกอย่างที่รับปากไว้กับศิวาทันที
พาลัยค่อยๆเปิดเผยตัวเองมากขึ้นในนามพาลัย รัตนฤทธิ์ จันแจงถึงกับคุมตัวเองไม่ได้ จะฆ่าตัวตาย รสิกาสั่งให้ประเมินหาทางฆ่าพาลัยเสีย และเอาเรื่องศิวานอกใจจันแจง มาคาดคั้นเอาเรื่องกับคุณดารณี ที่อาการเริ่มดีขึ้นจนทรุดลงอีกครั้ง ศิวาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการรับปากจะแต่งงานกับจันแจงเพื่อช่วยชีวิตจันแจงและประคองอาการดารณี ขณะเดียวกันก็แค้นใจพาลัยที่ผิดเงื่อนไข เปิดเผยตัวเองทั้งหมดที่ตกลงกันไว้ว่าทุกเรื่องจะเป็นไปอย่างลับๆ พาลัยไม่แยแส พูดจายั่วโทสะศิวาจนเรื่องเลยเถิด ถึงขั้นที่ศิวาเอาคืนด้วยการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งให้พาลัยได้เป็นภรรยาสมใจ พาลัยเจ็บใจตัวเองที่พลาดอย่างใหญ่หลวง แต่ก็เดินหน้าต่อไม่ออกจากเกมง่ายๆ ยิ่งทำให้ศิวาเจ็บใจ
ที่ทำอะไรพาลัยไม่ได้ ทั้งคู่ใช้ชีวิตผัวเมียเต็มตัว ท่ามกลางการทะเลาะเชือดเฉือนกันไม่เว้นแต่ละวัน อีกคนหนึ่งที่ต้องเจ็บปวดกับการกระทำบ้าระห่ำของพาลัย คือธนา ที่กว่าจะตามตัวพาลัยเจอ ก็ได้พบว่าพาลัยเป็นภรรยาของศิวาไปแล้ว ธนาโกรธแค้นชิงชังพาลัยไปอีกคน ถึงขั้นจะปลุกปล้ำขืนใจพาลัย พาลัยตบหน้าเตือนสติธนา เรื่องร้ายๆจึงยุติลงได้ แต่ธนาก็ไม่เหลือแม้แต่ความเป็นเพื่อนให้กับพาลัย พาลัยเสียใจและยอมรับผลกรรมที่เกิดขึ้น พาลัยทั้งทรยศหัวใจ และยังขโมยความลับสำคัญของธนา เพื่อแลกกับเงิน มีเพียงพาลัยคนเดียวเท่านั้น ที่รู้ดีว่าศิวาไม่มีวันได้หลักฐานทุกอย่างไปจากพาลัย พาลัยจะหักหลังศิวาทันที ที่พาลัยแก้แค้นรสิกาสำเร็จ นิชาดา แพทย์หญิงเพื่อนสนิทของศิวา ถึงกับช็อกไปเมื่อรู้ว่าศิวาแต่งงานแล้วกับพาลัย แม้ศิวาจะยกเหตุผลมากมายมาอ้าง นิชาดาก็ไม่เคยเชื่อ ด้วยนิสัยช่างสังเกตช่างสงสัย นิชาดามั่นใจว่าศิวากำลังตกอยู่ใต้อำนาจบางอย่างของพาลัย นิชาดาก้าวเข้ามาใกล้ชิดศิวามากขึ้นด้วยความเป็นห่วงศิวา พาลัยพอเดาได้ว่านิชาดาชอบศิวา จึงวางตัวเป็นก้างขวางคอ เพื่อแกล้งศิวา แต่กลายเป็นว่าศิวาคิดว่าพาลัยหึงรสิกา จึงยื่นซองประมูลก่อสร้างโครงการใหญ่
แล้วพ่ายแพ้ต่อบริษัทม้ามืดบริษัทใหม่ รสิกาเจ็บใจที่พลาดการประมูล ทั้งที่จ่ายเงินวิ่งเต้นไปมากมาย แต่แล้วก็ได้รับการติดต่อจากผู้ชนะการประมูล ให้บริษัทของรสิกา บริษัทเก่าของครอบครัวพาลัย รับงานต่อจากบริษัทนั้นทั้งโครงการ แถมให้กำไรอย่างงาม รสิกากับจันแจงฉลองกันด้วยความดีใจ ไม่มีใครรู้เลยว่าพาลัยอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด และรอคอยวันที่จะรวบหมากเกมทั้งหมดบนกระดาน
การเตรียมงานแต่งของศิวาและจันแจงมีขึ้นทันทีที่คุณดารณีอาการดีขึ้น ด้วยการจัดแจงของรสิกา พาลัยแก้เกมด้วยการลุกขึ้นมาบอกทุกคนว่าตนท้อง หากจันแจงอยากได้ชื่อว่าเป็นเมียน้อยก็ตามสบาย นิชาดาเสนอตัวแบบมัดมือชก ขอตรวจครรภ์พาลัย พาลัยแก้เกมได้ทัน ปล่อยข่าวนิชาดากับศิวาให้ จันแจงเล่นงานนิชาดา พาลัยดูสองสาวตีกันอย่างสะใจ ฝ่ายศิวาดีใจที่พาลัยตั้งท้อง แต่พอรู้ว่าทุกอย่างคือเกมของพาลัย ก็เสียใจมาก ได้แต่เก็บความช้ำใจไว้ในใจ ฝ่ายพาลัยก็พบว่าตัวเองเสียใจ ไม่คิดว่าศิวาจะผิดหวังมากมายถึงเพียงนั้น ศิวาระแคะระคายเรื่องคดีการหายตัวไปของทนายวัลลภพ่อของธนา ที่สรศักดิ์มีส่วนพัวพัน พาลัยไม่รู้เข้า ก็สับสนระหว่างความเห็นใจศิวา และความถูกต้อง จนศิวารู้ว่าพาลัยกุมรหัสเรื่องหลักฐานสำคัญไว้ จึงเค้นถามพาลัยถึงรหัส พาลัยปากแข็งไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ศิวาทั้งแค้นใจและเสียใจ ที่ไม่ว่าอย่างไร พาลัยก็เห็นแก่ธนา
ศิวาเสนอเงินก้อนใหญ่ให้กับธนาเพื่อยุติเรื่องเอาผิดทางกฎหมายกับสรศักดิ์ ส่วนตนเองจะได้จบเรื่องราววุ่นวายทั้งหมดกับพาลัย ธนาจึงรู้ว่าพาลัยกับศิวาไม่ได้รักกัน แต่แต่งงานกันด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งไม่ว่าจะซักอย่างไร ศิวาก็ไม่ปริปากบอก ธนาเดินหน้าจะเอาเรื่องหมอสรศักดิ์ไม่สนใจเงินของศิวา พาลัยรู้สึกผิดที่ทำให้ศิวาเสียใจ และเริ่มรู้ใจตัวเองว่ารักศิวาเช่นกัน พาลัยเริ่มหวั่นไหวที่ใช้ศิวาเป็นสะพานเพื่อแก้แค้น แต่ถูกประเมินตามฆ่า พาลัยก็ฮึดขึ้นมาอาละวาดกลับรสิกากับจันแจงอีก การทุ่มเงินซื้อเหล็กมาขายให้รสิกาในราคาถูก พร้อมจัดฉากให้รสิกาได้ลูกค้า ปล่อยเหล็กได้ง่าย จนรสิกาโลภกว้านซื้อทั้งหมดที่พาลัยปล่อยขาย เป็นเงินหลายร้อยล้านบาท
แต่ไม่มีลูกค้าซื้อแม้สักราย เพราะพาลัยปล่อยข่าวเรื่องสินค้าทุ่มตลาดในบริษัทรสิกากำลังถูกตรวจสอบจากกรมการค้า รสิกาแทบบ้าเมื่อถูกกฎหมายไล่บี้ เท้าข้างหนึ่งกำลังเหยียบเข้าไปอยู่ในคุก พาลัยอาศัยจังหวะนี้ยื่นข้อเสนอ ขอซื้อหุ้นบริษัทในราคาแสนถูก แลกกับการวิ่งเต้นปล่อยสินค้า และช่วยให้รสิกาพ้นคดี รสิกาหลงกล ยอมขายหุ้นให้พาลัย พาลัยเปิดตัวเป็นผู้บริหารคนใหม่ รสิกาแทบช็อก แท้จริงแล้วทุกอย่างคือการ set up รสิกาคว้าปืนจะยิงประเมินที่ฆ่าพาลัยไม่สำเร็จ ประเมินรับปากจะปลิดชีวิตพาลัยให้ได้
ศิวาดีใจที่พาลัยได้บริษัทคืนมา เริ่มเข้าใจในตัวพาลัยแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พาลัยทำไปก็เพื่อเรียกสิ่งที่ถูกรสิกาโกงไป ข่าวดีมากกว่านั้นคือพาลัยตั้งท้องเข้าจริงๆ ศิวาขอพาลัยจัดงานแต่งเพื่อลูกและให้พาลัยยุติการล้างแค้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ทันที่พาลัยจะตบปากรับคำกับศิวา พาลัยก็ถูกประเมินไล่ล่าเอาชีวิต ศิวาพาพาลัยกับลูกในท้องหนีตายไปอยู่บ้านของนิชาดาที่ต่างจังหวัด พาลัยไม่ไว้ใจนิชาดาหรือใครทั้งสิ้น นอกจากศิวา แต่สุดท้ายพาลัยก็ถูกศิวาบังคับจนยอมไป พาลัยออกฤทธิ์ตลอดเวลาที่อาศัยอยู่กับนิชาดา โชคดีที่ยังได้ธนาซึ่งตามไปประกบดูแลพาลัยตามคำร้องขอของศิวา ศิวารู้ดีว่าศัตรูคนเดียวที่พาลัยมีคือรสิกา จึงหลอกรสิกากับจันแจงว่าพาลัยหนีไปแล้ว ศิวาพร้อมจะแต่งงานกับจันแจง แต่รสิกาต้องเลิกแล้วต่อพาลัยเป็นข้อแลกเปลี่ยน ฝ่ายนิชดารู้ทันก็ทนไม่ได้
ที่ต้องเห็นศิวาแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก จึงเอาเรื่องมาบอกพาลัย พาลัยบุกมางานแต่งของศิวากับจันแจง เล่นงานทั้งศิวาและจันแจง รสิกาคว้าปืนยิงพาลัย ความจริงทุกอย่างเปิดเผย นับตั้งแต่รสิกาเข้ามาที่บ้านพาลัย เพื่อโกงเอาทุกอย่างของครอบครัวพาลัย
ไปจนถึงการวางแผนฆ่าพ่อกับแม่ของพาลัย จันแจงทนฟังต่อไปไม่ได้ วิ่งออกนอกงานไปถูกรถชนตาย ประเมินถูกตำรวจจับตามตัวได้ สารภาพผิดทั้งหมดว่ามีส่วนร่วมในการฆ่าพ่อกับแม่ของพาลัย
รสิกาขับรถหนีตำรวจจนเกิดอุบัติเหตุกลายเป็นคนพิการอยู่ในคุกขณะเดียวกันพาลัยขอโทษศิวาที่ต้องผิดสัญญาให้รหัสกับศิวาไม่ได้พาลัยไม่สามารถทำร้ายธนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ขอแยกทางกับศิวาและพร้อมจะเซ็นใบหย่าให้หมอสรศักดิ์รู้เข้าก็โกรธจัดที่ศิวาปล่อยให้หลักฐานหลุดมือไปสองพ่อลูกทะเลาะกันใหญ่โตศิวาเพิ่งรู้ว่าพ่อไม่เคยรักใครเมื่อหมอสรศักดิ์ยอมรับหน้าตาเฉยว่าเคยฆ่าคนตายและค้ายาเถื่อนที่ทำให้คนตายไม่รู้กี่สิบคนธนาได้หลักฐานเพิ่มจนมั่นใจจึงรวบรวมส่งให้ตำรวจดำเนินคดีกับหมอสรศักดิ์ศิวาดำเนินคดีกับหมอสรศักดิ์ศิวาได้แต่กราบขอโทษพ่อหมอสรศักดิ์วิ่งเต้นจนได้รับการประกันตัวแต่ก็เกิดอาการหัวใจวายที่สนามบินขณะจะหนีออกนอกประเทศหมดสติไปจนสมองเสียหายกลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนชดใช้กรรมที่เคยก่อไว้พาลัยย้ายเข้ามาอยู่ที่คฤหาสน์ของตนโดยความเหนื่อยล้าที่ต้องต่อสู้มากมายและสุดท้ายเหลือเพียงตัวเองเพียงลำพังกับลูกศิวาปรากฏตัวขึ้นพาลัยเข้าใจว่าศิวามาเพื่อหย่ากับพาลัยตามที่ตกลงกันไว้แต่กลับกลายเป็นว่าศิวาขอให้พาลัยเป็นเจ้าสาวของเขาพาลัยกับศิวาจัดงานแต่งกันที่คฤหาสน์ของพาลัยนั่นเองขณะเดียวกันธนาก็เริ่มปลูกต้นรักกับหมอนิชาดาการแก้แค้นเอาคืนที่ต้องแลกกับความสูญเสียมากมายได้จบลงตรงความรักหาใช่การแก้แค้นที่ไม่มีวันจบสิ้นจบบริบูรณ์